Here we go ข่าวช็อกโลก โดยชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลก อย่างอีลอน มัสก์ เจ้าของเทสลาและสเปซเอ็กซ์ ได้โพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวของตัวเองว่าเขาจะเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างขนลุกชูชันตื่นเต้นกันเลยข่าวนี้จะเป็นการปั่นกระแสการซื้อจริงๆ ต้องรอดูกันต่อไป โดยก่อนหน้านี้อีลอน มัสก์ได้ประกาศทางทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าเขาต้องการที่จะซื้อแอปทวิตเตอร์มาอยู่ในการบริหารของตนเองมาแล้ว เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แล้วจู่ๆเขาก็เริ่มกลับลำยกเลิกการซื้อกิจการดังกล่าวไปในที่สุด โดยในการทวิตครั้งนี้เป็นข่าวดังไปทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่งเป็นข่าวที่ทำให้แฟนบอลผีแดงเริ่มที่จะมีความหวังในการที่จะไล่ตระกูลเกลเซอร์ออก ซึ่งล่าสุดพวกตระกูลเกลเซอร์ก็ได้ตั้งราคาขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้ไว้ถึง สี่พัน ล้านปอนด์เลยทีเดียว หากอีลอน มัสก์ผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกซื้อไปแล้วแล้วก็ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องกลับไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน เรามาลุ้นกันต่อเลยครับว่าอีลอน มัสก์ผู้ชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลก จะซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงหรือไม่ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ